หยัง
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
กิน เอ็ม เค
ไปกิน เอ็ม เค จังไดคือมากินอยู่ห้องครัวนี่
เฮ็ดเอง
โอ้เฮ็ดเองบ่
เอาไข่น้ำบ่
มีหยังแหน่ล่ะเฮ็ดเองมีหยังแหน่
มีหมูมีผัก
บ่
มีเห็ด
ซื้อมาแต่ไสล่ะ
บ่ฮู้เซเว่น
อ๋อเซเว่นก็มีบ่
อืม
เซเว่นก็มีหมูติ
อืม
ข้อยพ่อคือบ่ฮู้
บ่บ่เคยเห็น
บ่ผักก็มี
บ่เคยเข้าเซเว่นเลยพ่อน่ะ
พ่อบ่เคยเข้าเพราะว่าพ่อบ่มีเงิน
พ่อบ่เคยเข้าเพราะว่าพ่อใส่แต่หมู่
อืม
เข้า
ขี้คร้าน พ่อขี้คร้าน
พ่อบ่ได้เข้าเทื่อพ่อบ่มีเงินซื้อ
อะ
พ่อ
แม่นบ่ดอก
พ่อซื้อแต่อยู่ข้างบ้านนี่ล่ะไสอะมันเป็นจั่งใดอะ ไส เอ็ม เค ไสน้ำจิ้ม เอ็ม เค มีอยู่บ่
นี่เด้
นี่บ่
อืมอันนี้น้ำจิ้มเนื้อย่าง
โอ้น้ำจิ้มเนื้อย่างมันเป็นขวดบ่น้ำจิ้ม เอ็ม เค ไป
ต่อไปเราเฮ็ดเสร็จแล้วเราก็ถอดมือ
โอ้มีฮอดถุงมือนี่โอ้น้ำจิ้ม เอ็ม เค ก็มีขายในเซเว่น
มีทุกอย่าง
เออเฮ็ดจั่งซี้น่ะมันจั่งประหยัดเด้อบ่ต้องไปกินเด้อบัดนี้
อืม
โอเค